สวัสดีค่ะเจอส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้ค่ะส้มมีกล่องพัสดุกล่องใหญ่มากเลยจากเกาหลีมาส่งมาให้ถึงที่ออฟฟิศนะคะก็แบบ ตกใจมากว่าเฮ้ยสั่งอะไรไป คือจริงๆอะสั่งไม่เยอะหรอกแต่ว่าพี่เจ้าของร้านเขาใจดีมาก <laughs> เห็นแล้วชอบนู่นชอบนี่ของแบรนด์ Hera ก็ส่งมาให้เพิ่มได้ลองใช้เพิ่มต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เลยเอามา แกะกล่องคือกล่องนี้หนักมากนี่แบบ หกจุดสาม กิโลโอ้ยหนักจริงๆค่ะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เอาล่ะ ตึงคือแบบว่า เต็มกล่องเลยนี่นะคะ อันแรกนะสะดุดตามาก เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินต๊อกบกกีมาก โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ ก็จะมีแบบสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่มันมีเส้นสปาเกตตี้ด้วยมั้งนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่รู้สอดไส้อะไรข้างในอ่ะ คือเฮ้ยน่ากินมาก ต้องลองอ่ะเดี๋ยวต้องลองอันนี้ จะบอกว่าอันนี้ไม่ได้สั่งนะพี่เขาให้มา อันนี้ก็ไม่ได้สั่งพี่เขาให้มาลอง จะบอกว่าบริษัทอมอแปซิฟิกที่เขาแบบเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องสำอางอะไรยี่ห้อมันจะเป็น Hera Sulwhasoo Etude House Innisfree อะไรอะไอโอเป้อะไรอย่างเงี้ย คือคือแบรนด์ในเครือเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบรนด์อาหารเสริมของเขาที่ดังๆเลยนะคะ ก็จะมียี่ห้อนี้แหละ VB Program นี่เลยนะคะ ก็พอดีว่าพี่เขาส่งมาให้ส้มลองลองทานสองตัวอันนี้ อันนี้จะเป็นเป็นตัว Slimmer นะคะ ก็คือเป็นอาหารเสริม ลดน้ำหนักแบบควบคุมน้ำหนักประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นเป็นขวดแบบนี้เล็กๆนะคะ สีชมพูอย่างนี้นะคะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงต้องลองกินดูนะคะ ก็ก็รู้สึกว่าต้องทานตอนเช้านะคะ อันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะจะเป็นซุปเปอร์คอลลาเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็นเป็นขวดเล็กๆเหมือนกันนะคะ ตัวนี้สีส้มๆนี้เป็นซุปเปอร์คอลลาเจนก็เป็นคอลลาเจนบำรุงผิวนั่นเองก็เดี๋ยวยังไงส้มจะลองทานแล้วค่อยมาบอกผลลัพธ์อีกทีนึงแล้วกันนะคะ ว่ากินแล้วเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นเป็นของส้มสั่งจริงๆละก็คืออันนี้นะคะมันจะเป็นคือ Hera เนี่ยทุกๆ spring summer เขาจะมีการ collaboration กับทางแบรนด์แฟชั่นนะคะ ก็อย่างของปีนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลย Hera by Olympia Le Tan นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์แฟชั่นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็ดีไซน์ packaging ให้ Hera ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีสองเซตด้วยกันคือจะเป็นเซตสีชมพูแล้วก็เซตสีดำนะคะส้มก็เลยสั่งเซตสีชมพูมานะคะ นี่ สีแบบว่าหวานแหววมากนะคะ เป็นอายแชโดว์ที่มันมีแบบ shimmer ด้วยแล้วก็เป็นเนื้อ matte เนื้อซาตินผสมกันนั่นเองนะคะ ก็มาในรูปแบบ เหมือนกล่องดินสอสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จะเป็นจะเป็นตลับสีชมพูนะ แล้วก็อันนึง อันนี้ก็จะเป็นตลับสีดำนั่นเองนะคะก็ จะแตกต่างกันตรงที่สีด้วยนะคะโทนสีจะเป็นโทนสีที่แบบเอ่อฟ้าฟ้าเทาๆนะคะก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งนะคะก็สวยดีในในเซตเดียวกันนี้มันก็จะมี cushion ด้วยนะคะซึ่ง cushion ก็ปกติก็จะมี refill ให้หนึ่งอันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมีหนึ่งอันอยู่แล้วน่ารักมากเลยสีชมพูสินะคะอันนี้จะเป็นสีเบอร์ ซี ยี่สิบเอ็ด นะตัวนี้ ซึ่ง cushion Hera คือส้มชอบอยู่แล้วแหละ ถ้าใครติดตามก็จะ รู้แล้วส้มชอบ cushion Hera มากนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ค่อยทยอยรีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วก็ในคอลเลกชันในนี้นะคะก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะตัวนี้เนี่ย ก็คือ เป็น blush on สีชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็มาพร้อมกับแปรงข้างในด้วยคือสังเกตแบรนด์เกาหลีเขาจะแบบสีจะไม่ค่อยชัดอะไรมากคือเวลาทาจริงๆก็จะแบบสีอ่อนๆหน่อยคือแบบเน้นความเป็นแบบธรรมชาติใสๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คือแบบ packaging คือน่ารักมากจริงๆอ่ะ ต้องทำใจสักระยะหนึ่งกว่าจะกล้าใช้อะค่ะ <laughs> แล้วก็มีอายแชโดว์ด้วยนะคะก็จะเป็น ตลับไม่ใหญ่มากเล็กๆนะคะแล้วก็ ข้างในเนี่ยจะมีสองสีก็คือชมพูขาวนั่นเองนะคะเป็นแบบออก shimmer shimmer เลยนะคะเป็นอายแชโดว์สองสีแล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยนะคะก็อย่างที่บอกคือเป็นเซตสีชมพูก็จะแบบโทนชมพูเลยอะไรเงี้ย จริงๆถามว่าแบบเหมาะตัวเองไหมก็ไม่แต่ว่า มัน limited แล้วมันอยากได้โอเคเนาะ <laughs> แล้วก็ยังไม่หมดนะคะยังมีลิปสติกด้วยนะคะอันนี้มีจริงๆมันมีรู้สึกจะมีสี่สีมั้งแต่ว่าส้มสั่งมาสองอัน นะคะนี่ก็จะเป็นเบอร์เอ่อสามห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเบอร์สามห้าศูนย์นะก็จะเป็นโทนสีแบบ ชมพูเลยชมพูแบบม่วงๆหน่อยนะคะจะเป็นแบบลิปจิ้มจุ่มแบบนี้นะคะ นี่ สีม่วงๆแล้วก็อีกอันนึง เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะก็จะเป็นสีชมพูนมนมหน่อยนะคะ สีจะ soft ลงมา แล้วก็ cushion ตัวใหม่นะคะของ Hera นี่เลยนี่เป็น Age Reverse Cushion นะคะตัวนี้มันจะเป็น cushion ที่เหมือนเขาผสม สารบำรุงผิวที่ช่วยลด ริ้วรอยให้ผิวกระชับอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็แบบว่าใช้แล้วแบบ บำรุงผิวไปในตัวด้วยก็ตลับดูหรูหรานะคือ Hera จะชอบทำสีแบบออกม่วงๆอย่างเงี้ยตามสไตล์เขาเลย วิ เป็นสีม่วงด้วยเลิศอะ นะคะ เดี๋ยวต้องลองอันนี้เป็นสีเบอร์ เอ็น ยี่สิบเอ็ด นะ เอ็น ยี่สิบเอ็ด มันจะเป็นเน้นความ natural มากกว่าไม่ค่อยปกปิดเลยมากนั่นคือแบบเน้นให้แบบผิวดูฉ่ำๆน้ำนั่นเองแล้วก็เอ่อข้างในก็มี refill ให้อีกหนึ่งอันนะคะ อ่าจะเป็น refill หนึ่งอันข้างในกล่อง ยังไม่หมด คือตัวนี้คือเป็นตัวที่อยากลองมาก ตัวนี้จะเป็นเซตแบบเอ่อเป็น travel set นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Hera Signia นะคะ เป็น sample set นั่นเอง คือมันจะมีเป็นเซรั่ม เป็นครีม แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นครีมทาใต้ตาเอาไว้แบบว่าพกพาเวลาเดินทางอะไรเงี้ย คือเซตนี้เนี่ย เอาแค่แบบไซส์ปกติคือแพงมาก คือหลายพันมากต่อขวดอะไรเงี้ย แล้วก็เออมันจะแบบเน้นเน้นเรื่องของการกระชับผิว แล้วก็ลดริ้วรอยอะไรเงี้ย คือเหมาะกับคน สามสิบ up นะตอนนี้คือแบบอยากลองมากนะคะ เดี๋ยวต้องเอามาใช้เลย อันนี้จะเป็น Hera Vital Lifting Essential Base จะเป็น base รองพื้นนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบขวดปั๊มแบบนี้ base Hera ก็จะเป็น base ที่ ที่ไม่หนักแล้วมันก็ค่อนข้าง ปรับสีผิวให้ผิวมันดูเนียนเรียบขึ้นด้วยนะคะ อันนี้แบบเฮ้ยโอเคอะ แล้วคือส้มชอบเหมือนนึงคือมันเป็น base ที่แบบทาแล้วมันไม่ได้แห้งผิวแล้วมันจะยังรู้สึกว่าเออมันช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวยังไงค่อยเอามารีวิวอีกทีเนาะคือเยอะมากพี่เขาส่งมาให้เยอะมากนี่คือก็ไม่ได้สั่งนะเนี่ย อันนี้เป็น บี บี Cream เป็น Mineral Multi บี บี นะคะ อันนี้ เบอร์ยี่สิบเอ็ด เป็น Natural Beige นี่ สวยหรู หลอดสีดำนะคะ ก็เขียนว่า for natural glow skin คือทาแล้วก็แบบผิวก็ดูแบบว่า glow ขึ้นแบบดูเนียนเป็นเด็กเลย แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ส้มส้มเคยใช้แล้วส้มชอบนะตัวนี้มันจะเป็น mist คือ mist มันจะไม่ใช่น้ำไม่ไม่ใช่สเปรย์น้ำแร่แต่คือมันจะเป็น สเปรย์น้ำแร่ที่ผสมสารบำรุงผิวไปในตัวด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความหนึบมากกว่าน้ำแร่ที่มันเป็นน้ำนะคะ แต่มันไม่ได้แบบว่าใช้แล้วมันหนึบหน้านะแต่คือมันจะช่วยบำรุงผิวไปในตัวด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ก่อนที่จะลงผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั้งหมด คือมันเป็นการเหมือนเปิดผิวอะค่ะเพื่อเพื่อที่จะเป็นการเตรียมผิวให้พร้อมที่จะรับสารบำรุงตัวต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้เป็น ซี ซี Cream นะคะ City Defense ก็คือจริงๆอะส้มส้มฝากพี่พิมพ์ซื้อที่เกาหลีมาให้แล้วแหละ แล้วก็ใช้อยู่ชอบมาก เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะส้มใช้อยู่ มันจะเป็นเอ่อ ซี ซี Cream ที่แบบ เอ่อไม่ได้ปกปิดอะไรเยอะแต่คือจะช่วยปรับสีผิวให้มันดูเนียน อย่างวันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ อย่างวันนี้ส้มก็ใช้อยู่นะคะ มันจะให้แบบมันทำให้ผิวมันดูแบบ ดูเนียนขึ้นแล้วมันก็ดูแบบ ดู มันดู smooth มันดูไม่รู้บอกที่อธิบายไม่ถูกเลยแล้วคือเอ่อคุมมันได้ประมาณนึงนะคะ ก็จริงๆอ่ะ City Defense ก็คือเป็นสูตรสำหรับคนผิวมันอยู่แล้ว คืออาจจะแบบไม่ได้แบบคุมร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คือก็ค่อนข้างโอเคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บำรุงผิวให้แบบผิวมันชุ่มชื้นด้วยอย่างส้มเองเป็นคนที่ผิวผสมตรงมัน T-zone แล้วก็ช่วงนี้มันจะแห้งนะคะ ก็ระหว่างวันเนี่ยตรงนี้มันมันมันไม่แห้งอ่ะแต่ว่า ตรง T-zone ก็จะมีมันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นิดหน่อยก็ไม่เยอะมากก็ถือว่าเป็นอีก ซีซีครีมตัวหนึ่งที่ที่โอเคนะสำหรับตัวส้มเองนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นครีมกันแดดนะคะจะจะมีสองไซส์นะคะ พี่เขาส่งมาให้สองไซส์ก็จะเป็นตัว Sunmade นั่นเอง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแดดสำหรับทาหน้านั่นเองนะคะ อันนี้ยังไม่เคยใช้สูตรนี้เคยใช้แต่ที่เป็นมูสก็โอเคเดี๋ยวไงค่อยมาว่ากันเนาะไปอย่างเร็วๆ อันนี้ก็เป็น Cell Bio คือ ส้มเคยใช้ตัวนี้ค่ะเบอร์สองอ่ะ คือมันโอเคมากเลยอ่ะ มันมันจะช่วยบำรุงเซลล์ผิวเราด้วยอ่ะ คือมันลงได้ค่อนข้างลึกนะเห็นเขาบอก แล้วก็มันจะทำให้ผิวมันดูแบบเนียนขึ้นอะไรประมาณนี้ คือถ้าเทียบว่าคงประมาณ เอส เค ทู Pitera Essence อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเน้นเรื่องของการบำรุงเซลล์ผิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกนี้จะเป็นเซตบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ ถ้าเป็น Aquabolic อย่างเงี้ย คือจะเป็นตัวเติมน้ำให้ผิวนั่นเอง ก็เป็นเซต Travel Set ที่แบบโอเคมาก แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งที่นี่คือตัวที่ส้มสั่งนะคะ เป็น Cell Bio Cream Soft นั่นเอง คือตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเห็นพรีเซนเตอร์ก็คือจุนจีฮุน ตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะคืออยากรู้ว่ามันมันช่วยยังไง คือเขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นครีมบำรุงผิวบำรุงเซลล์ผิวเราด้วยนะคะทำให้ผิวดูเด็กลงกระชับผิวให้แบบให้ตึงขึ้นให้กระชับขึ้นแล้วก็แบบเอ่อทำให้ผิวมันดูกระจ่างใสขึ้นในตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่แบบค่อนข้างสนน่าสนใจนะคะตัวนี้ก็เลยแบบลองสั่งมาดูนะคะ ก็ราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณพันสองพันมั้งจำไม่ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น เอช ดี Fix นะคะ Primer ก็เป็น Primer เอาไว้ลงก่อน รองพื้นหรือ บี บี หรือ ซี ซี นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นสี Lucid เอ่อ Lucid White นั่นเองนะคะ สีขาว เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแล้วก็ถัดมานี่เป็นลิปสติกเอ่อรุ่น Rouge Holic นะคะ คือลิปสติกของ Hera รุ่นเนี้ยดีมาก คือส้มใช้หมดไปแล้วแหละ สีอย่างเงี้ยคือสีที่แบบสวยมาก ต้องเป็น Rouge Holic ด้วยนะ รุ่นของ Hera ต้องเป็นรุ่น Rouge Holic เนี่ยที่ใช้ดี นี่ก็เป็น sample size อีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเซต Hyaluronic Filler Ampoule ตัวนี้คือเป็นตัวที่เติมเต็มพวกริ้วรอยเลยทีเดียวนะคะ สังเกตว่ามันจะชอบมาคู่กับตัว Aquabolic ก็คือแบบเน้นให้ผิวชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย อันตัวที่มันเป็น Hyaluronic Filler Ampoule ส้มเคยใช้แล้ว ลักษณะเขาจะพยายามให้ผลลัพธ์เทียบเท่ากับกันที่เราไปแบบฉีดฟิลเลอร์ แต่คือมันไม่ได้แบบว่าใช้แล้วแบบริ้วรอยหายไปหมดเลยไม่ใช่ แต่คือมันจะแบบทำให้ริ้วรอยเนี่ยที่มันลึกๆอาจจะแบบว่าค่อยๆตื้นขึ้น แต่คืออาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้เห็นผลแบบว่าชัดมากนะ แต่คือแบบพวกริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ มันจะตื้นขึ้นจริงๆ ตัวเนี้ยโอเคมาก ให้เป็น sample size ดีเอาไว้พกพาเดินทางเนาะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยด้วยนะคะ ก็คือครั้งที่แล้วพี่เขาส่งเอ่อ Hera เป็นมาร์คหน้า Hera มาแล้วส้มชอบมากเลย คือเป็นมาร์คเป็น Cell Essence เหมือนกันนะคะ เป็น Cell Essence มาตัวนี้ คือใช้แล้วผิวมันนุ่มเด้งมากเลยอ่ะเป็นเป็นไม้ตัวนึงที่ส้มชอบมากเลยนะคะแล้วก็เอ่ออันนี้จะเป็นตัว Self Essence ที่แบบมีสำลีแล้วก็ชุบตัว Self Essence ไว้ให้ใช้พกพาเวลาแบบว่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอามาเช็ดซับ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 หน้าได้เลยอะไรอย่างงี้นะคะขอบคุณมากเลยชอบชอบชอบแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Signia ครีมที่ส้มบอกว่ามันอันแพงๆอ่ะอันนี้จะเป็นตัว tester โหยฟินได้มาหลายชิ้นเลยขอบคุณนะคะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นกระเป๋าที่อยู่ในเซตของตัวคอลเลกชันโอลิมเปียเลแทนนั่นเองก็เอาไว้ใส่ของได้นะคะก็มาเป็นเซตน่ารักดีนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทางร้านพี่น้อยนะคะ Hera ซาวาซูนะคะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook ได้นะคะก็ให้ของแถมเยอะมากนะคะยังไงก็ขอบคุณมาที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ